แต่ยอมรับนะครับเป็นเรื่องที่สบทก.และรัฐบาลเนี่ยหนักใจมากนะครับเพราะสังคมปัจจุบันในประเทศไทยนะครับมี2กระแส กระแสหนึ่งก็คือจากการที่ไปเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนตามแนวชายแดนไม่ว่าที่อุบลสุรินทร์หรือว่าที่สระแก้วที่ได้ไปมาแล้วพี่น้องประชาชนตามจังหวัดชายแดนนะครับเรียกร้องให้รัฐบาลเนี่ยยุตินะครับโดยเร็วเพราะว่าเขาได้ขอความเห็นใจว่า เขาประสบความเดือดร้อนเป็นอย่างมากนะครับไม่อยากให้ใช้ความรุนแรงคือเขาห่วงในแง่ทั้งความปลอดภัยและในแง่ทั้งเศรษฐกิจนะครับอยากให้รัฐบาลคลี่คลายสถานการณ์โดยเร็ว แต่พอผมเดินทางกลับมากรุงเทพนะครับผมก็จะเจอพี่น้องส่วนกลางอีกส่วนหนึ่งก็จะบอกว่า ไม่อยากให้รัฐบาลอ่อนข้ออยากให้ใช้มาตรการที่เข้มแข็งเพราะฉะนั้นปัจจุบันสังคมมีลักษณะอย่างนี้ นะครับผมต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้นำฝ่ายค้านท่านผู้ทรงเกียรติที่กรุณาซักถามผมจะได้ถือโอกาสเวทีนี้ในการชี้แจงนะครับว่าขอความเห็นใจทุกภาคส่วนนะครับในประเทศไทยว่าปัจจุบันในประเทศไทยเนี่ยเรามีความคิดกันอยู่2กลุ่มนะครับพี่น้องประชาชนตามแนวชายแดนอยากจะให้ ยุติโดยเร็วนะครับแต่พี่น้องบางส่วนนะครับในส่วนกลางก็มองว่าต้องยึดถือศักดิ์ศรีของเราเป็นหลักนะครับตรงนี้ทำให้รัฐบาลหรือสบทก.เนี่ย มีความ คือการตัดสินใจแต่ละเรื่องนะครับจะต้องใช้ความรอบคอบและชั่งน้ำหนักให้ดีนะครับอันนี้ต้องกราบเรียนท่านประธานขอความเห็นใจแต่ผมก็เห็นด้วยกับท่านผู้ทรงเกียรติว่าถ้าเราทำอย่างนี้ต่อไปนะครับพี่น้องประชาชนตามแนวชายแดนจะได้รับความเดือดร้อนนะครับซึ่งวันที่ผมร่วมคณะท่านนายกรัฐมนตรีไปตรวจเยี่ยมพื้นที่นั้นพี่น้องประชาชนตัดพ้อต่อว่าเป็นอย่างมากนะครับว่าเมื่อไหร่จะยุติ แต่สิ่งที่ผมเจ็บปวดในฐานะเป็นรัฐบาลก็คือพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดสระแก้วจังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราด ต่อว่าว่าเขาไม่ได้อยู่ในพื้นที่ขัดในพื้นที่ตึงเครียดแล้วมาทำไมดึงเขามาเกี่ยวด้วยตรงนี้ซึ่งเป็นความเจ็บปวดที่ผมอยากจะกลับเรียนขอความเห็นใจจากท่านประธานนะครับว่าการบริหารสถานการณ์เนี่ยเป็นไปด้วยความยากมากเพราะในสังคมนะมีทั้งสองฝ่ายนะครับฝ่ายที่อยากให้ใช้สายแข็งก็มี ผมมั่นใจว่าท่านผู้ทรงเกียรตินะท่านได้ยินจากในสื่อโซเชียลในสังคมอยู่แล้ว แต่ขณะเดียวกันพี่น้องประชาชนตามแนวชายแดนก็โอดครวญนะครับเขาตัดพ้อต่อว่ารัฐบาลว่า วางแผนในห้องแอร์ นะครับ ซึ่งเป็นคำพูดซึ่งฟังแล้วผมเจ็บปวดมากนะครับจริงๆผมไม่ได้วางแผนในห้องแอร์ผมฟังข้อมูลจาก หน่วยงานทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเป็นข้อมูลที่สะเทือนใจเมื่อเด็กนักเรียนนั่งเรียนต้องระวังต้องฟังเสียงไซเรนว่าไซเรนจะดังขึ้นเมื่อไหร่ อันนี้แหละครับคือสิ่งที่สบทก.ระมัดระวังในการที่จะไม่ทำให้เหตุการณ์บานปลายเพราะว่าถ้าเหตุการณ์บานปลายแล้วเนี่ยผลความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยมิได้เกิดกับกองทัพอย่างเดียวนะครับ จะเกิดกับประชาชนด้วยนะครับปัจจุบันทางสบทก.เนี่ยพยายามสื่อสารทางเชิงยุทธศาสตร์นะครับให้ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายกัมพูชาเข้าใจว่าภัยคุกคามวิกฤตที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยคือภัยเศรษฐกิจ นะครับ ที่กำลังคุกคามมาข้างหน้าแต่ถ้าเรามาเกิดการกระทบกระทั่งกันจนกระทั่งเกิดการรบกันเกิดความเสียหายจะต้องมาฟื้นฟูประเทศเนี่ยแล้วเราจะฟื้นฟูเศรษฐกิจได้อย่างไร นะครับอันนี้คือสิ่งที่สบทก.เน้นย้ำนะครับ กราบเรียนท่านผู้ทรงเกียรตินะครับขออนุญาตขออภัยครับกราบเรียนท่านประธานไปยังผ่านไปยังผู้ทรงเกียรตินะครับว่า เราเร่งรัดนะครับยืนยันว่า ในสบทก.เนี่ยพยายามที่เร่งรัดให้การ โน้มน้าวนะครับเชิญชวนให้ทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยมาเข้าสู่บรรยากาศการ เจรจาแบบทวิภาคีตามที่ผมได้กราบเรียนท่านประธานไปเมื่อสักครู่นี้ว่าในบรรยากาศของ GBC เนี่ยดีขึ้นนะครับเล็กน้อยคือคำว่าดีขึ้นเล็กน้อยผมกราบเรียนย้ำอีกครั้งว่าคือเขาหันมาคุยด้วยละแต่ก่อนเขาไม่ยอมคุยเลยนะครับเขาบอกไม่คุยนะครับ นอกจากเราจะต้อง ขึ้นสู่ศาลโลกอย่างเดียวนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยทางฝ่ายกัมพูชาเริ่มหันมาคุยแล้วแต่เพียงแต่ว่าเงื่อนไขในการต่อรองว่า ประชุม GBC แล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับปัจจุบันอยู่ในขั้นการประสานงาน